ให้มีใครมาดูไหมนะ <coughs> จะมีใครมาดูไลฟ์หนูไหมนะ สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคอนเสิร์ต สวัสดีค่ะ โอ้ยทำไมมันไม่แจ้งหรอ เป็นไงบ้าง recap กันหน่อยคอนเสิร์ต ทุกคนรู้ไหมว่าคอนเสิร์ตนี้หนูตั้งใจมาก แล้วก็เหนื่อยมากด้วย นี่วันนี้หนูจะมาโชว์ ทุกคนหนูมีอะไรจะสารภาพแต่หนูไม่บอกหรอก นี่ น่ารักไหม น่ารักมากเลย หนูยังไม่ได้อ่านเลย เนี่ย ไม่กล้าอ่านนะกลัวซึ้งเกิน อุ๊ยหนูไม่อยากอ่านนะทุกคน เดี๋ยวหนูอ่านนะ ไม่อยากร้องไห้ เพราะว่าวันนี้หนูสวยเกิน ขอบคุณนะคะ หนูชอบมากเลย หนูจะเก็บอย่างดี ทุกคน เป็นไงบ้างชอบไหมคอนเสิร์ต หนูชอบมาก หนูรู้สึกว่าเต็มที่มากเลยครั้งนี้ มีทั้งคือคอนเสิร์ตเนี้ยแบบว่าทุกคนตั้งใจมากเลยนะคะ แบบ มีทั้งร้องไห้แล้วก็แบบดีใจอะไรหลายๆอย่างเลย ใช่มันเหนื่อยแต่มันก็สนุกมากๆเลย เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับหนูเลย เพราะว่าเฮ้ยทำไมหนู เพราะว่าหนูเพิ่งเข้ามาแล้วก็แบบว่าได้ทำอะไรแบบนี้ มันก็เลยเป็นแบบว่า challenge ที่ยิ่งใหญ่มาก ทุกคนแต่ว่าประกาศเพลงเดบิวต์รุ่นสี่แล้วนะ ทุกคนรู้จักหรือเปล่า เฮตาเรทาจิโย ใช่ไหมหนูพูดถูกไหม เก่งมากนะ ขอโทษนะที่ไม่ได้ดูเสียดายจะร้องไห้เลย ไม่เป็นไรค่ะ มาดูงาน Next Gen ได้นะคะ ยังมาไลฟ์ด้วยแสดงว่ามีอะไรโหทุกคนหนูอะ energy เหลือเหลือล้น เหลือล้น เหลือ หนู energy เหลือล้นมาก ตอนนี้หนูสามารถเต้น Rumor ได้ เชื่อปะทุกคน คือหนูอะไม่เคยเต้น Rumor ได้เลยจนมาคอนนี้ หนูเต้น Rumor ได้เพราะว่าคอนนี้เลย งานเดบิวต์เจอกันเจอกันค่ะ นอนกี่โมงดีคืนนี้ คืนนี้หนูจะนอนเช้าแล้ว <laughs> เพราะว่าซ้อมหนักมาก นี่เรามา หนูอยากอ่านอะมาอ่านกันเถอะ ทุกคนเดี๋ยวก่อนอ่าน หนูจะหนูจะตั้งคำถาม ทุกคนได้ดูไหมคะว่าหนูเต้นเพลงอะไรบ้าง หนูเต้นกี่เพลงอะ หนูเต้นเพลงอะไรบ้าง เพิ่งได้ลองฟังเพลงเดเวอร์ เพิ่งได้ลองฟังเพลงเดเวอร์ต้นฉบับวันนี้ชอบมาก รอเวอร์รุ่นสี่ละ ได้เลย หนูเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะชอบของรุ่นสี่เหมือนกัน พรุ่งนี้ไปดูคอนรุ่นพี่ไหม ไปดูค่ะ ใครมาก็เจอกันนะคะ เหนื่อยไหมหลานอุ่นยาย ไม่เหนื่อยเลย หนูชิลมาก recap เลยจ้า เราแอบดูในที่ทำงานอดีตน้อง อ้าว ได้รู้มาเก่งมากขอบคุณค่ะ ทุกคนเมลอสอะหนูได้คู่กับพี่น้ำมนต์อะ คือแบบตอนที่ ตอนที่ซ้อมกันอะหนูไม่สามารถทำหน้าแบบดุได้เลย ไม่ใช่แค่กับพี่น้ำมนต์นะ หนูไม่สามารถทำหน้าดุได้เลย เพราะเมลอสมันต้องแบบว่า feel แบบจะสู้รบใช่ป่ะ จะตีกันอย่างเงี้ย แล้วหนูต้องตีกับพี่น้ำมนต์อะ แต่ว่าวันจริงหนูทำได้นะ วันเนี้ยหนูทำหน้าดุได้ ตอนที่หนูไปหาพี่น้ำมนต์ใช่ไหมหนูต้องปล่อยพลังใส่พี่น้ำมนต์อย่างเงี้ย แล้วหนูก็ทำหน้า เนี่ยทุกคนน่ากลัวปะ หนูรู้ว่าน่ากลัว วันนี้หนูเก่งมาก ขอบคุณค่ะ หนูดุใครเนี่ย ทุกคนหนูดุได้นะ พี่มาบอกให้หนูดุพี่มาแล้วหนูอ่ะก็ดุพี่มาได้ด้วย ทุกคนลองไปถามพี่มาดูว่าหนูดุว่าอะไร หนูดุพี่มาพี่มากลัวเลย พี่มาบอกพี่มาฝังใจเลย เพราะว่าปกติหนูเป็นคนที่ไม่ดุ แต่ว่าพอดุทีหนูน่ากลัวมาก จริงๆค่ะ อุ้ยกลัวมีแต่คนกลัวเห็นไหม ใครจะน่ากลัวเท่าหนูอะไม่มีแล้ว เดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะ โอเคค่ะ โห น่ารัก พี่มาตัวสั่นเลยเปล่า ใช่ พี่มาตัวสั่นเลย ทุกคนอย่าไปบอกพี่มานะ มันเป็นความลับ พี่มาบอกว่าจะไปฟ้องแฟนคลับพี่มา หนูฟ้องก่อน พี่มาไม่ทันได้ฟ้องแล้ว หนูฟ้องก่อนพี่มาอีก ขอ react พี่มาหน่อย หนูพูดแล้วพี่มาแบบ พี่มากลัวเลย แล้วพี่มาก็แบบไม่คุยกับหนูแล้ว พี่มาบอกว่า ถ้าพี่มาโกรธพี่มาจะไม่คุยด้วย อยากเห็น react พี่มาของตัวเอง หนูไม่สามารถทำได้อะทุกคนคือแบบว่า character ของพี่มา มันแบบว่าใครทำไม่ได้ วันนี้ใครมาคอนบ้าง เก่งมากๆเลยลูกหมี ขอบคุณค่ะ หนูจะอ่านแล้ว หนูลีลามาเยอะแล้ว เอาแต่พูดไปเรื่อย เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า นี่ เราจะมาอ่านใบนี้กัน ชุบ ใบนี้ ทุกคนมันดึงออกมาอ่านได้ไหมอะ มันใหญ่อะ ได้ใช่ไหม หนูขอดึงนะ อันนี้ใครเป็นคนเขียนคะ เราจะมาอ่านกัน สวัสดีครับน้องปลายฟ้าคนเก่ง ในการที่หนูทุ่มเทและพยายามเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้ พวกเราเหล่าปิกิต้ารับรู้มาแล้ว เชื่อว่าหนูทำได้ออกมาดีแน่นอนครับ เพราะงั้นตั้งใจและสู้ๆนะครับ ไม่ว่าจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหน แต่หนูลองนึกถึงเหล่าพี่ๆแฟนคลับดูก็ได้นะ พวกเขานี่แหละคือกลุ่มแฟนคลับ เฮ้ย พวกเขานี่แหละคือกลุ่มคนมากมายที่กำลังเดินมาพร้อมกันกับหนู เพราะตอนนี้หนูไม่ได้พยายามด้วยตัวคนเดียวนะครับ เพราะงั้นพวกเราภูมิใจและเป็นกำลังใจ น่ารักมากเลย หนูรับรู้แล้วนะคะ มาเดินไปพร้อมกันกับหนูนะ อย่าไปไหนนะ อย่าทิ้งให้หนูเดินไปคนเดียว เย้ เก่งมาก ชมตัวเองห้าร้อยครั้งเลยนะ ใช่วันนี้หนูเก่งมาก ว่าแต่สองพี่น้องมาไลฟ์พร้อมกันงี้ <coughs> ดีนะที่มีสองจอ ทุกคนรู้ไหมว่าพี่ว่าไลฟ์อยู่ห้องไหน อยู่ตรงนั้น ไลฟ์อยู่ห้องตรงนั้น พูดได้เลยว่าภูมิใจมากมาย ขอบคุณทุกคนที่มาหากันจริงๆนะคะ หนูวันนี้หนูมาแค่แป๊บเดียวอยากมา recap สั้นๆเฉยๆ ไว้มา ไว้มาคุยกับหนูอีกนะ ถ้าหนูมาไลฟ์อะทุกคนต้องมาดูนะ อยากเห็นใส่ชุดนักเรียนหญิงมอต้น แต่งหน้าผีวันฮาโลวีนสามสิบเอ็ด เฮ้ย น่าสนใจ รอดูค่ะ รอรับชม ไม่ได้นอนห้องเดียวกับพี่วาเหรอ นอนห้องเดียวกับพี่วาแต่ว่า ตอนนี้พี่วาไปไลฟ์ห้องนู้นแยกห้องค่ะ หนูกินข้าวยังกินแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้เหนื่อยมากไหม กลับบ้านไปกินข้าวพักผ่อนด้วยนะคะ พรุ่งนี้ใครมาคอนรุ่นหนึ่งก็เจอกันนะคะ เพราะว่าหนูไปแน่นอน วันนี้พี่แชมมาดูด้วยหนูไม่รู้เลย พี่แชมน่ารักมากเลยทุกคน ยอมเองได้เลยเพราะเก่งจริงตัวแค่นี้ ขอบคุณค่ะทุกคนเมลอสหนูน่ากลัวไหมพี่นานาบอกว่าหนูน่ากลัวมาก พี่นานาบอกว่าเมลอสพี่นานากลัวมากเลย เพราะว่าหนูน่ากลัว ทุกคนไม่เห็นตอนหนูทำหน้าเข้มไง หนูทำหน้าเข้มใครก็กลัว จริงๆไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อลองไปถาม พี่มาดู อย่าค่อยไปไฟเก่งมากโซโล่ขอบคุณค่ะ น้องปลายฟ้าเองก็พักผ่อนเยอะๆนะ ได้เลย พี่วาว่าตีลังกาด้วย ใช่ พี่วาว่าเก่งมากเลย หนูชอบมาก ไหนทำหน้าเข้มหน่อยครับ หนึ่งสอง หนึ่ง อันนี้คือยิ้ม พี่คุณครูบอกว่า ครูบอกว่าถ้าเต้นนะคะ ถ้าทำหน้าเข้มไม่เป็น ครูบอกว่าให้ก้มหัวแล้วก็มองอย่างนี้ ทุกคนหนูทำไม่ได้ เพราะว่าหนูอะทำเป็นแค่ตอนนั้น ตอนที่อยู่บนเวที ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้ว ความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ทุกคนบนเวทีหนูน่ากลัวมาก ลองถามพี่น้ำมนต์ดู เพราะว่าหนูอะน่ากลัวมาก ถ้าหนูมีน้องอะน้องจะกลัวหนู เพราะว่าหนูอะชอบกลัวคนอื่น แล้วถ้าหนูมีน้องอะน้องก็จะกลัวหนู พี่ใบฟ้าเก่งมากเสียดายไม่ได้ไปแต่ดูผ่านไลฟ์นะ ไม่เป็นไรค่ะ ไว้มางานรุ่นเดบิวต์รุ่นสี่ได้นะ มางานนิปปอนรุ่นสี่เดบิวต์เพลงเฮทาเดทาจิโอใช่ เพลงนี้ค่ะ กลัวแล้วครับพี่ปลายฟ้าใช่ไหมวะหนูน่ากลัว ถ้าปลายฟ้ามีน้อง ก็เป็นหลานพี่ได้เลยลูก ทุกคนหนูมีหลานด้วยนะ หนูอะเป็นน้าเลย โตขนาดไหนอะคิดดูสิหนูเป็นน้าแล้วอะหนูมีหลานอะหลานหนูจะมาเป็น บี เอ็น เค รุ่นสิบ หายกลัวพี่ขวัญยัง ทุกคนหนูไม่กลัวพี่ขวัญแล้ว หนูไม่เคยกลัวพี่ขวัญนะ ใช่ ไม่ หนูเคยกลัวพี่ขวัญ คือแบบมันไม่แบบว่า พี่ขวัญอะไม่ไม่ไม่ค่อยคุยใช่ไหมคะ ค่อนข้าง introvert นิดหน่อย ตอนที่ยังไม่รู้จักขนาดนั้น ตอนนั้นหนูเพิ่งเข้ามาแรกๆเอง แล้วหนูมองพี่ขวัญนะแล้วแบบพี่ขวัญแบบนิ่งๆอะหนูก็เลยแบบ กลัว แต่ว่าตอนนี้พี่ขวัญน่ารักมาก พี่ขวัญทุกคนเห็นท่าเมมโอชิไหม หนูอะเต้นท่า Roblox ที่พี่ขวัญสอนหนู เพราะว่าหนูอยากเล่นอยากเต้นท่า Roblox มาก แต่ว่าหนูเต้นไม่เป็น แต่ว่าพี่ขวัญอะแกะมาแล้วหนูก็เลยให้พี่ขวัญสอนค่ะ โตที่สุด โตที่สุดในจอนี้เลย ใช่แล้ว พี่ปลายฟ้ารับปริญญาเมื่อไหร่ครับ จริงๆ หนูรับมานานแล้วนะคะ ทำไมทุกคนถึงไม่รู้ ตอนนี้หนูอายุเท่าพี่เอลแล้วนะคะ ทุกคนพี่อายุเท่าพี่เอลรับปริญญายังอ่ะไม่หนูว่ารับแล้ว ใช่ไหม พี่เอลรับแล้ว พี่เอลเรียนจบแล้ว พี่ขวัญต้องกลัวหนูแทน ใช่หนูก็บอกแล้วว่าหนูน่ากลัวไง ใครจะไม่กลัว ใครจะไม่กลัวหนูอะทุกคนกลัวปะแต่ว่าเคยมีคนบอกว่าหนูน่ากลัวอยู่นะ ใช่พี่ปลายฟ้ามีประสบการณ์ขี่รถมา ยี่สิบ ปีเชียวนะ ใช่หนูขี่รถมา ยี่สิบ ปีแล้วหนูจะหนูก็ต้องรับปริญญาแล้ว อายุเท่ากันทำไมเรียกพี่เอลพี่เอลไม่ใช่ทุกคน character ไง จริงๆอะหนูอายุเท่าเพื่อนพี่เอลค่ะ จริงๆแล้วอะหนูเรียนจบแล้วอายุเท่าเพื่อนพี่เอลเลย พี่กลัวหนูไม่ไปโรงเรียน หนูไปนะ หนูอยากไปโรงเรียน ใครบอกว่าหนูไม่อยากไป หนูเป็นเด็กดี เดี๋ยวไปดูวันเดบิวต์เต้นให้สุดแรงนะ ได้เลย หนูจะเต้นแบบ ทุกคนเห็นท่ามันไหม มันอย่างเงี้ยรอดูนะคะ ฝากรุ่นสี่ด้วยนะคะ เพื่อนพี่เอล ใช่แล้ว เพื่อนพี่เอลนั่นเอง สวัสดีจ้าลูกหมี สวัสดีค่ะ ทุกคนหนูจะไปแล้วนะ หนูมาแค่นี้แหละ ในไลฟ์นี้ไม่มีอะไรเลย หนูพูดไปเรื่อย ทุกคนในไลฟ์นี้ไม่ได้สาระอะไรเลย ไม่ได้ recap ด้วย เพราะว่าหนูพูดไปเรื่อย อ๋อ อายุเท่านีนี่ไหมไหนเรียกพี่ เพื่อนพี่นีนี่ พี่นีนี่อายุเยอะกว่าเพื่อนพี่เอลไม่ใช่หรอ พี่นีนี่อายุเท่าไหร่คะ ทุกคนพี่นีนี่อายุเท่าไหร่แล้วอะ นิดเดียว อายุเท่าพี่เอลนั่นแหละ สาระคือหนูไง ใช่ไหมหนูมีสาระ หนูพูดมีสาระทุกอย่าง พี่นี่ยี่สิบสาม พี่เอลเท่าไหร่ พี่เอล พี่เอล พี่เอลอายุเท่าไหร่อะ ใช่ จริงๆแล้วหนูอายุเท่าเพื่อนพี่เอลแล้วก็เพื่อนพี่นีนี่เลยค่ะ จริงๆแล้วหนูอายุเท่าแต่ว่ามันเป็นความลับที่หนูไม่ค่อยกล้าบอกเท่าไหร่ ก็เลยมาบอกแค่ในไลฟ์นี้ แค่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคนนี้ ไม่สามารถเผยแพร่ต่อได้แล้ว อันนี้คือประกาศอย่างเป็นทางการเลยค่ะ อยากฟังหนูพูดทุกวันเลย งั้นก็มาฟังสิ เพื่อนพี่ นีนี่ ส้มแล้วจบปริญญาแล้ว ใช่แล้ว มาไลฟ์บ่อยๆนะ ช่วงนี้มสองเรียนหนักไหม เรียนหนักอยู่ค่ะ หนู แต่หนูชิลมาก เพราะว่า ไม่ชิล ไม่ชิลเลย ทำไมถึงชิล ทุกคนหนูพูดอะไรนี่ไม่รู้เนี่ย พี่ปลายฟ้าพี่สาวคนโต ใช่ รุ่นสี่มีแต่น้องๆ หนูอะต้องคอยดูแลตลอดเลย ทุกคนรู้ไหมว่าหนูอะจริงๆแล้วหนูเป็นพี่โต หนูต้องคอยดูแลน้องๆ ใช่ น้องๆทั้ง หกคนเนี่ย เหมือนลูกลิงเลยนะคะ หนูเนี่ยต้องคอยรับมือตลอดเลย พี่น้องนานา พี่นานา หนู พี่นานาก็ เป็นน้องหนูเหมือนกัน หนูเกิดก่อนพี่นานา พี่เอลคือมักเน่สินะ ใช่ค่ะ พี่เอลคือมักเน่ แต่ว่าพี่เอลอ่ะเป็นเด็กที่ไม่งอแงเลย เป็นเด็กดีมาก แต่ว่าพี่หงหยกอ่ะเป็นเด็กที่ดื้อมากเลยทุกคน หนูอ่ะเป็นพี่โต แล้วหนูอ่ะก็ดูแล หนูปวดหัวกับพี่หงหยกมากเลย เชื่อเชื่อต้องหุงข้าวให้น้องๆ ใช่ พี่ปลายฟ้า ไม่เอาน้องเอาพี่อย่างเดียว เคเลยพี่โต ใช่ค่ะ ทุกคนหนูเป็นพี่โตของในรุ่นสี่นะ ความลับที่ไม่เคยบอก รู้กันแค่นี้พอ ใครเลี้ยงยากสุด พี่หงหยกกับพี่นิชาค่ะ เอ้ย พี่น้องหงหยกแล้วก็พี่น้องนิชาเลี้ยงยากมากเลย ทุกคนหนูพูดไปเรื่อยแล้ว หนูจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันในวันนี้นะ ไว้พรุ่งนี้ใครมาคอนรุ่นหนึ่งเจอกันนะคะ เพราะว่าหนูไปด้วย ใส่เอฟเฟกต์ดีกว่า ใส่เอฟเฟกต์ก่อนไป สไตล์ญี่ปุ่น เฮ้ยวันหนูว่าวันนี้หนูทำทรงผมเกาหลีนิดนึงอะ แต่มันไม่มีสไตล์เกาหลีมีแต่สไตล์ญี่ปุ่น งั้นเอา สีญี่ปุ่นต้องเป็นสีอะไรคะ อ๋อญี่ปุ่น เอ้ยเกาหลีต้องสดชื่น นี่ใส่เอฟเฟกต์สดชื่น ว้าว โอเค ทุกคนหนูใส่เอฟเฟกต์สดสดสดชื่น สด สด หนูใส่เอฟเฟกต์สดชื่นแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอฟเฟกต์นี้ก่อนไปเก๋มาก นี่โชว์อันนี้ก่อนไปด้วย ไง ขอบคุณนะคะ หนูจะเก็บไว้อย่างดีเลย บ๊ายบาย พักผ่อนนอนหลับฝันดีนะคะ ไว้มาหากันอีก อย่าลืมมางานนิปปอนด้วยนะคะ มาดูรุ่นสี่ไลฟ์เอ้ย มาดูรุ่นสี่เดบิวต์กัน โอเค มางานนิปปอนด้วยนะ สัญญา สัญญาแล้ว โอเค บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย หนึ่งสองสาม